อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 369 กองทัพกลายพันธุ์ขององค์กรแซดใครกันที่มอบความมั่นใจให้แกคิดว่าตัวเองจะหนีรอดไปได้ เสียงของฉินเฟิงทั้งสมเพชและเย้ยหยัน ก่อนหน้านี้ฉินเฟิงยอมให้โกเกิงสลัดหลุด เพราะต้องการติดตามเขาออกไปนอกเมือง แม่ไปหลีจะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ก็จริง แต่เขาอยากหาวิธีที่มันสมเหตุสมผลมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นฉินเฟิงอยากเห็นสีหน้าพลิกผันของโกเกิงที่จากภาคภูมิใจสุดแสนกลายเป็นสิ้นหวัง นี่ทำให้รู้สึกสะใจไม่น้อย โกเกิงสับฝีเท้าดูเดือดฉินเฟิงไม่รั้งรอวินาทีถัดมาก็โฉบกายไปดักทางเขา เทคนิคก้าวมังกร ตามทางที่ย่ำผ่านของฉินเฟิงดั่งมังกรเทวะที่เคลื่อนกายลากยาวไม่เห็นหาง หนึ่งแขนง้างออกฟาดตบด้วยฝ่ามือเดียว มังกรตะปบ เพลง ปราณกำลังภายในที่คอยคุ้มกายของโกเกิงแหลกสลายลงทันใด โกเกิงเฝ้ามองฝ่ามือที่กำลังใกล้เข้ามา ในสมองขบคิดว่าหากเขาโดนฝ่ามือนี้เข้าจริงๆ ต่อให้ไม่ตายก็คงเจ็บปวดราวถูกถลกหนัง แกเป็นคนบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะ ประกายแห่งความบ้าคลั่งฉายวาบเข้ามาในดวงตาของเขา ร่างกายเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตามตัวเริ่มเคลือบไปด้วยชั้นเกล็ด ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ฝ่ามือของฉินเฟิงประทับลง เปรี้ยง ฉินเฟิงฟาดโกเกิงลอยละลิ้วออกไป ขณะเดียวกันร่างของโกเกิงก็ค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงในอากาศ พริบตาเดียวก็แปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายมีเกล็ดปกคลุมไปทั้งตัว แท้จริงแล้วเขาผสานเข้ากับยีนของเสือเกราะเกล็ด ยังไม่พอกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาของโกเกิง มันไม่เหมือนกับมนุษย์กลายพันธุ์เลเวลดีในเมืองชาตง ที่เป็นแค่ระดับนายพลสัตว์ร้าย ตรงกันข้ามโกเกิงมีระดับเป็นถึงราชันสัตว์ร้าย เพียงเสี้ยววินาทีความแข็งแกร่งของโกเกิงทะยานขึ้นเป็นอย่างมาก เสร็จชั้นละโกเกิงพุ่งจู่โจมสองมือแปรสภาพเป็นกรงเล็บเสือยังไม่พอดูเหมือนว่ามันจะผ่านการกลายพันธุ์เป็นพิเศษ เพราะเล็บบนนิ้วมือมันยาวมากถึง30 เซนติเมตร แต่ละนิ้วราวกับใบเลื่อยอันแหลมคม โกเกิงชาร์จเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทว่าฉินเฟิงเองก็มิคิดหลบเลี่ยง ทั้งสองต่างฝ่ายต่างระดมโจมตีแลกกันหมัดต่อหมัด ตูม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  ฉินเฟิงยิ่งมายิ่งได้เปรียบจนกุมสถานการณ์ได้อย่างสิ้นเชิง กลายพันธุ์ระดับราชันสัตว์ร้ายแล้วอย่างไร ต่อให้แน่แค่ไหน มันจะสามารถคว้าชัยฉินเฟิงที่มีพละกำลังกายเทียบเท่ากับจักรพรรดิสัตว์ร้ายได้หรือ และตอนนี้ฉินเฟิงยังไม่ได้ชักมีดกษัตริย์ครามออกมาด้วยซ้ำ แค่ใช้กายมนุษย์เพียวๆเขาก็เหนือกว่าแล้ว ขณะนี้เนื่องจากเกิดความผันผวนผิดปกติ คนอื่นๆบนยานรบขนส่งจึงทยอยกันลงมาแล้ว หยานชูและผู้ใช้พลังเลเวลดีอีก10คนลงสู่สนามรบ ด้วยพลังสมาธิฉินเฟิงแน่นอนยอมตระหนักได้ถึงพวกเขาและคนเหล่านี้เองก็ล็อกเป้ามายังฉินเฟิงเช่นกันสองมือที่วูบไหวของฉินเฟิงทวีความไร้ปราณีมากขึ้นนิ้วที่เกร็งแน่นทั้งห้าฉกเข้าคว้าคอของโกเกิงตายซะทักษะลับกลืนดาราปลดปล่อยแรงผลักพลังอันยิ่งใหญ่ระเบิดออกฉกเข้ามาจากมุมอับจิกเข้าลงบนคอของโกเกิงในฉับพลัน มือเปล่าที่บทยี่ได้แม้หินผาคว้าจับโกเกิงโดยสมบูรณ์เลือดไหลทะลักลงกับพื้นดิน สำหรับผู้คนที่กำลังเฝ้ามองมันเป็นฉากน่าสยองขวัญและป่าเถื่อนอย่างไม่น่าเชื่อ มนุษย์กลายพันธุ์ที่เพิ่งตามมาสมทบขององค์กรแซดผงแอตกใจ ต้องรู้นะว่ายีนของโกเกิงคือราชันสัตว์ร้ายที่แสนหายากเกล็ดบนตัวเขาทานทนสุดแสน แต่ปัจจุบันกลับถูกทำลายลงอย่างกระทันหันด้วยมือเปล่าของผู้ใช้พลังเลเวลดี ฉากนี้ทำให้ความหวาดกลัวฉินเฟิงเติมเต็มลงไปในจิตใจของพวกเขา เฉพาะเพียงเลเวลซีเท่านั้นที่รู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้ของฉินเฟิงเท่ากับเป็นการยั่วยุ ทั้งที่รู้ว่าตนกำลังจะมาแต่ก็ยังดึงด้านสังหารลูกน้องต่อหน้าเขาแสหาที่ตายดวงตาของหยานชูฟุ้งไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาก้าวเท้าออกมาข้างหน้าหมายจะสังหารฉินเฟิงเหมือนที่อีกฝ่ายฆ่าลูกน้องตน แต่ในจังหวะนั้นเองแสงสีเงินพลันกระพริบไหวปรากฏขึ้นในสนามรบแทบจะในพริบตาแสงสีเงินที่ว่าพรวดมาถึงเบื้องหน้าของหยานชู รูม่านตาของหยานชูโหดวูบด้วยความตกใจสัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิต วินาทีต่อมาดั่งพายุเฮอริเคนแสงสีเงินหมุนวนบ้าคลั่งสร้างสะเก็ดรอยแยกมิติสีดำขึ้นมา รอยแยกมิติฟาดลงบนร่างกายของหยานชูโดยตรงเพียเพียเพียปราณกำลังภายในที่คอยคุ้มภัยของหยานชูแหลกสลายลงทันที อักหยานชูขนลุกสู้ดีดตัวถอยกลับไป ทว่าเหตุการณ์นี้มันรวดเร็วเกินไปแม้จะหลบพ้นพายุเฮอริเคนสีเงินแต่ตรงหน้าอกและต้นขาของหยานชู บัดนี้ขอนอักไปด้วยคราบเลือดกระทั่งบางจุดเหมือนว่าเนื้อจะถูกกลืนหายไปโดยตรงเจ็บปวดอย่างรุนแรง ในตอนนั้นเองพายุเฮอริเคนสีเงินก็หยุดลงปรากฏสาวงามล่มเมืองนางหนึ่งกำลังถือแส้อยู่ในกุมมือ ไปหลีไม่เพียงแค่นั้นแต่จังหวะเดียวกับที่ไปหลีปรากฏตัวขึ้นยังได้ยินถึงเสียงฮอลศึกสะท้อนเข้ามาฮอลศึกกว่า 7-8 ลำบินหลบหนีออกไป ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังบินหลบหนีไปในทิศทางที่ต่างกัน ถึงจุดนี้ต่อให้หยานชูเป็นเลเล่ซีก็คงยากที่จะไล่ตามในหัวใจเขาเต้นกระหน่ำราวกับกลองชุด เห็นได้ชัดว่านี่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตแผนการของเขา หากคนเหล่านี้หนีไปหมดแล้วการทดลองของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ยังไม่นับรวมเรื่องข่าวจะแพร่งพรายออกไปถึงฝั่งพันธมิตรมนุษยชาติอีกจะปล่อยพวกมันไปไม่ได้ รีบสอยพวกมันกรณีที่แย่ที่สุดก็สังหารคนเหล่านี้เสียตัวทดลองไม่ได้ก็ช่างมันแต่หยานชูไม่ยินยอมที่จะปล่อยพวกเขาไป ได้ยินคำสั่งนี้ในบรรดามนุษย์กลายพันธุ์องค์กรZ3คนได้เรียกปืนใหญ่ออกมาพร้อมกัน เล็งเป้าไปยังฮอลศึกบนท้องฟ้า คิดว่าฉันเป็นแค่อากาศธาตุหรือไง ฉินเฟิงคว้ามีดกษัตริย์ครามออกมา ใบมีดพลันลุกไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงสีฟ้าขณะเดียวกันทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงยังถูกปกคลุมไปด้วยรูนสีดำ ในพริบตาเดียวฉินเฟิงก็หายวับไป ซ่อนเงาหยุดเขาช่วยถ่วงเวลาให้ฉันหน่อย มือปืนมนุษย์กลายพันธุ์เกิดลางสังหรณ์ร้ายพานรู้สึกราวกับความตายกำลังใกล้เข้ามา คนอื่นๆไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะฉินเฟิงดังนั้นไม่คิดดูแคลน วินาทีต่อมากายของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนสภาพไป แทบไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเหล่าผู้ใช้พลังในรูปลักษณ์มนุษย์ พลันกลายสภาพเป็นสัตว์ไหวประหลาดที่จะเรียกว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิง ไม่ว่าจะเป็นหมีเขย่าขุนเขา งูเหลือมเกล็ดทองคำมดเกราะเหล็กพวกมันล้วนแต่เป็นสัตว์ร้ายระดับราชัน ส่วนที่เหลือเปลี่ยนร่างเป็นสุนัขป่ากระหายเลือด แมวดำเชื้อระบาดหมาป่าสายฟ้ากิ้งก่าทรายเหล่านี้ล้วนปลดปล่อยกลิ่นอายสัตว์ร้ายระดับนายพล กล่าวในแง่ความสามารถตามรายบุคคลหากโยนพวกเขาลงสู่สมรภูมิศัตรูย่อมพ่ายแพ้ยอมศิโรราบแต่ช่างน่าสงสารเพราะศัตรูในคราวนี้ของมนุษย์กลายพันธุ์เหล่านี้มันต่างออกไป ฆ่าสามมือปืนล็อกเป้าด้วยพลังสมาธิเตรียมเล็งยิงออกไปแต่ต้องไม่ลืมนะว่า พวกเขาเองก็ถูกล็อกด้วยพลังสมาธิอยู่เช่นกัน ยามเมื่อปืนถูกยกขึ้นซ่อนเงาของฉินเฟิงก็ถูกใช้ออกทันทีเคลื่อนกายวูบผ่านกำแพงมนุษย์กลายพันธุ์ บุกเข้าถึงมือปืนทั้งสาม พวกแกนั่นแหละที่จะถูกฆ่า ระหว่างปากอ้าคำรามการโจมตีก็ระเบิดออกไปพร้อมๆกันเพลิงฟ้าที่ลุกไหม้แทงทะลุเข้าหัวใจมือปืนคนหนึ่งทันทีคุณสามารถมองเห็นถึงแสงสีฟ้าที่คมกล้าอย่างหาที่ใดเปรียบของมัน มีดกษัตริย์ครามปืนในมือของหนึ่งในสามร่วงตกลงทันทียังไม่ทันจะได้ยิงออกไป แต่อีกสองคนสามารถลั่นไกได้ทัน ปังปังใจกลางปากกระบอกปืนกระสุนพลังงานระเบิดออกไปก่อให้เกิดประกายแสงสีสดใส กระสุนดังกล่าวเว้นแต่จะเป็นกระสุนความเข้มข้นสูงของฮอลศึกถึงจะตอบโต้ได้หากไม่มีย่อมไม่อาจต้านทานสองกระสุนไล่ตามฮอลศึกสองลำไป จงพลิกกลับพลังสมาธิของฉินเฟิงระเบิดออกล็อกลงบนสองกระสุนบังคับมันเบี่ยงทิศไปอีกทางอย่างมิอาจควบคุม ร่วงตกลงกับพื้นบรึมบรึมเสียงระเบิดระลอกใหญ่ดังขึ้นสองครั้งพื้นทรายสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ขณะเดียวกันสองมือปืนที่อยู่ประชิดกับฉินเฟิงใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวโชคยังดีที่พลังสมาธิของฉินเฟิงมุ่งความสนใจไปกับกระสุนมิฉะนั้นแล้วพวกเขาคงตายโดยไม่ทันขัดขืน ทั้งสองโดดฉีกออกไปทันทีระหว่างเว้นระยะจากฉินเฟิงก็แปลงกาย เป็นเหยี่ยวออโรราและคางคกพิษ นอกจากนี้ทั้งสองยังเป็นถึงราชันสัตว์ร้าย บัดนี้รอบกายฉินเฟิงถูกรุมล้อมไปด้วยมนุษย์กลายพันธุ์ถึง9ตน ตอนที่ 371-9 อีกด้านหนึ่งไปหลีกับหยานชูกำลังต่อสู้กันด้วยอำนาจระดับจักรพรรดิส่งผลให้หยานชูถูกกดดันจนถอยร่นอย่างต่อเนื่องหยานชูเบนสายตามองค์ไปอีกทางและพบว่าอีก9คนกำลังรุมล้อมฉินเฟิงคนเดียวก็สบถคำหนึ่งพวกขยะมีคนตั้งมากมายแต่กลับถูกขัดขวางโดยฉินเฟิงเพียงลำพังทั้งยังปล่อยให้ฮอลศึกบินหนีไป แบบนี้มองยังไงก็ได้ข้อสรุปว่าแผนการล้มเหลว ลากตัวมันกลับมาให้ฉันหยานชูสั่งการ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วแกยังต้องการจะจับตัวใครอีกไปหลีไม่พอใจกระทั่งตัวเธอเขายังไม่สามารถรับมือได้ด้วยซ้ำแล้วยังคิดไปวุ่นวายกับฉินเฟิง ไปหลีรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่ช่างกวนประสาทจริงๆดวงตาของหยานชูหรี่แคบลงเขาไม่ต้องการใช้ไพ่ในมือตนแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจำเป็นต้องใช้แล้ว วินาทีต่อมาหยานชูก็เริ่มเร่งเร้าความแข็งแกร่งที่เก็บงำอยู่ภายใน กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวพรั่งพรูออกมาจากกายหยานชู ในพริบตาร่างกายหยานชูก็แปรสภาพเป็นยักษ์ เป็นยักษ์จริงๆความสูงของเขาทะยานขึ้นไปกว่า10 เมตรเทียบเท่าได้กับอาคาร3ชั้นโครมแท่งเหล็กขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในมือเขาเห็นได้ชัดว่าแท่งเหล็กนี้ถูกเก็บเอาไว้ในพื้นที่มิติ นี่คือไพ่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เป็นการกลายพันธุ์ที่แตกต่างจากสัตว์ร้ายตนอื่นๆร่างของหยานชูแม้เปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังเป็นมนุษย์สำหรับในองค์กรแซดมันถูกเรียกว่าหนึ่งในสายเลือดชั้นสูงของไททัน หยานชูในเวลานี้ร่างกายใหญ่โตมหึมาความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีธรรมดาอาจเหมือนยุงกัดสำหรับเขา ผิวหยาบเนื้อหนากล้ามแข็งแกร่งเป็นมัดมัดการโจมตีใดๆก็มีอาจทะลวงสู่ภายในได้ ตายหยานชูชูแท่งเหล็กขึ้นเหนือหัวฟาดทุบลงใส่ไปหลี อีกด้านหนึ่งหลังจากทั้งเก้าเปลี่ยนสภาพเป็นสัตว์ร้ายทั้งหมดก็กลุ่มรุมฉินเฟิงระดมโจมตีใส่เขา กรดพิษอันเข้มข้นของคางคกพิษพ่นเข้ามาเป็นอย่างแรกทั่วกายของฉินเฟิงห่อหุ้มไปด้วยปราณกำลังภายในฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหลบเลี่ยง มังกรทอร์นาโดทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงม้วนเป็นวงระเบิดเทคนิคลับเหิงหลงออกมาก่อตัวเป็นวังวนมิต่างจากพายุคลั่ง อย่างไรก็ตามเป้าหมายแรกของฉินเฟิงกลับมิใช่คางคกพิษที่พ่นกรดพิษใส่เขาแต่เป็นงูเหลือมเกล็ดทองคำงูเหลือมเกล็ดทองคำเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุแสงมันคือภัยคุกคามใหญ่หลวงที่สุดสำหรับเขา ทอร์นาโดม้วนเป็นวงกวาดเข้าใส่งูเหลือมเกล็ดทองคำ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงมนุษย์กลายพันธุ์ที่ขวางทางถูกเตะกวาดกระเด็นกระดอนออกไป ทักษะลับกลืนดาราปลดปล่อยแรงดูด ตอนเป็นมือปืนก็ตกเป็นเป้าของฉินเฟิงพอกลายพันธุ์ก็ยังตกเป็นเป้าหมายแรกของฉินเฟิงอีกอย่างไรก็ตามตัวมันกลับยังนิ่งงัน ทางฝั่งมนุษย์กลายพันธุ์งูเหลือมเกล็ดทองคำตัวเขารู้สึกประหลาดใจไม่แพ้กัน ไม่คิดเลยว่าฉินเฟิงจะเลือกโจมตีตนเป็นตัวแรกอีกทั้งกำลังภายในของฉินเฟิงยังบีบบังคับให้เขาตรงเข้าหามนุษย์กลายพันธุ์งูเหลือมเกล็ดทองคำไม่มีทางเลือกอื่นเรียกความกล้าโดยเร่งเร้าเจตนาร้ายในจิตใจ สะบัดหางใหญ่ม้วนพันรอบกายฉินเฟิง ร่างแหลกไปซะความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของงูเหลือมเกล็ดทองคำคือพละกำลังในการบีบรัดเหยื่อจนตาย ยิ่งเป็นมนุษย์กลายพันธุ์พละกำลังก็ยิ่งพุ่งสูงกว่าเดิมมาก วี ปราณกำลังภายในที่คอยคุ้มกันส่งเสียงเสียดสีรุนแรงมันราวกับลูกโป่งอัดลมที่กำลังถูกบีบพร้อมจะระเบิดได้ทุกเวลา แต่จังหวะนั้นเองในมือของฉินเฟิงก็วาดมีดกษัตริย์ครามออกไป ชัวปลายมีดแทงทะลุลึกเข้าไปในเกล็ดของมนุษย์กลายพันธุ์งูเหลือมเกล็ดทองคำ ต้องบอกว่าแม้มนุษย์กลายพันธุ์จะได้รับความสามารถในด้านพละกำลังของงูเหลือมมา แต่อย่างไรมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์มิได้รับพลังป้อนกันเฉกเช่นเดียวกับงูเหลือมเกล็ดทองคำจริงๆไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าต่อให้มีมันก็เกรงว่ามิอาจหยุดยั้งอำนาจของมีดกษัตริย์ครามได้ เนื่องจากมีดกษัตริย์ครามได้หลอมรวมเข้ากับขนของจักรพรรดินกยูงเพลิงฟ้า ดังนั้นเป้าหมายส่วนใหญ่ยังไม่ทันสัมผัสโดนคมมีดก็ถูกเพลิงฟ้าสับสะบั้นและแผ่เผาไปเสียก่อนแต่ต่อให้ศัตรูสามารถทานทนเปลวเพลิงได้จริงเมื่อต้องเผชิญกับคมมีดผลลัพธ์ก็ไม่แตกต่างกัน มีดกษัตริย์ครามแทงทะลุเข้าไปในตัวมนุษย์กลายพันธุ์งูเหลือมเกล็ดทองคำใบมีดทั้งใบจมลึก เหลือเฉพาะเพียงส่วนด้ามจับที่เผยอยู่ภายนอก กำลังภายในของฉินเฟิงอาจฉีดตามลงไปกระตุ้นเปลวเพลิงสีฟ้าระเบิดออกมาแทบจะในทันทีตามเกล็ดงูเหลือมเกล็ดทองคำพลันลุกไหม้ไปด้วยเพลิงฟ้าแผ่เผามันลุกลามไปทั้งตัว อาร์มนุษย์กลายพันธุ์ร้องโหยหวนหางงูที่พันรอบกายฉินเฟิงคลายออกร่างใหญ่ยาวกลิ้งดีดดิ้นกับพื้นชนซากปรักหักพังจะแหลกละเอียดบ่งบอกถึงพละกำลังอันน่าทึ่ง แต่ช่างน่าเสียดายที่ฉินเฟิงไม่คิดให้มันก่อความเสียหายไปมากกว่านี้ ลาขาดฉินเฟิงกระชากมีดกษัตริย์ครามออกเล็งไปยังเนื้อหนังอีกตำแหน่งหนึ่งและจ้วงซ้ำลงไปอีกครั้ง และเนื้อหนังที่ว่าในคราวนี้คือส่วนหัวของมนุษย์กลายพันธุ์ ปุศีรษะถูกตอกลงกับพื้นทันใดผสานไปกับเพลิงฟ้าที่ลุกไหม้ทั้งร่างก็ถูกแผ่เผาเป็นผุยผง มนุษย์กลายพันธุ์งูเหลือมเกล็ดทองคำ ตาย มนุษย์กลายพันธุ์ที่เหลืออีก8คนทั้งหมดมองฉินเฟิงด้วยความสยดสยอง ตรงกันข้ามกับฉินเฟิงที่กำลังยิ้มร่าสดใส อันที่จริงพวกแกไม่น่าเลือกกลายร่างเลยเพราะเวลาที่ตกอยู่ในสภาพนี้ ต่อให้คิดส่งข้อความสุดท้ายไปถึงคนที่รักก็ทำไม่ได้ เมื่อคนเหล่านี้กลายร่างอุปกรณ์สื่อสารก็ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป ณช่วงเวลาตีสองท้องฟ้ายังคงดำสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสว่างทว่ามนุษย์กลายพันธุ์ครอบครองดวงตาสุกสกาวสามารถมองเห็นในที่มืดได้ นี่ช่วยให้พวกเขาสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมได้อย่างชัดเจน แต่ทั้งหมดที่อธิบายข้างต้นกำลังจะหายไป โอบกอดทมิฬ ตามร่างกายของฉินเฟิงระเบิดกวาดไปด้วยรุนมืดอันน่าสะพรึงกลัว ฉินเฟิงได้รับศิลานรกมาเมื่อ9 เดือนก่อนส่งผลให้ยามใช้ออกด้วย ability มืดมันจักทรงพลังขึ้นหลายเท่า วิสัยทัศน์ของมนุษย์กลายพันธุ์ที่เหลือ8คนกลายเป็นมืดบอดโดยสมบูรณ์ เกิดอะไรขึ้น แม้จะยังเปล่งเสียงได้แต่ในสายตากลับมืดมิดมืดแบบไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย กระทั่งการรับรู้ก็คลายถดถอยลงไม่อาจตรวจจับได้ถึงสิ่งใด ปัจจุบันฉินเฟิงอยู่ห่างจากพวกเขา20 เมตรส่วนกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์กระจุกรวมตัวอยู่ติดติดกัน เมื่อแผนการขั้นนี้สำเร็จผลฉินเฟิงก็เริ่มดำเนินขั้นต่อไป ลำแสงแห่งความมืด Ability อันเข้มข้นสีดำกระจ่างราวกับใยแก้วพุ่งเป็นเส้นออกไป แต่ท่านี้มันสามารถโจมตีได้ตัวเดียวมิใช่หรือ ทำไมฉินเฟิงถึงไม่ใช้ประกายแสงแห่งความตายที่โจมตีหมู่เล่า ทุกท่านกำลังจะได้พบคำตอบใยแสงแห่งความมืดกระทบลงบนตัวของมนุษย์กลายพันธุ์คางคกพิษ ในพริบตาร่างกายของมันราวกับถูกปล้นชิงพลังงานอ่อนแอลงอย่างไม่น่าเชื่อ อะไรกันเนี่ยมนุษย์กลายพันธุ์คางคกพิษโวยวายตกใจแขนขาของมนุษย์กลายพันธุ์คางคกพิษ ตอนแปลงร่างไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากนักส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนจะเป็นช่วงหลังที่โป่งพองรูปทรงคล้ายกับขุนเขา เสื้อผ้าปริขาดออกและงอกไปด้วยเนื้อชั้นเนื้อหลากสีสัน เวลานี้ทุกส่วนเริ่มห่อเหี่ยวดวงตาปูนปนถลนออกมาด้านนอกเกิดปฏิกิริยาคล้ายกับเร่งอายุเวลาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยโอบกอดทมิฬของฉินเฟิงทำให้แม้ในหัวใจจะรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ก็ไม่ทันฉุกคิดถึงความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายวินาทีต่อมาถุงหลังที่เก็บกับพิษเกิดการระเบิดแตกตัวโหโล ตุ่มหนองสาดกระจายระเบิดกรดพิษออกมา ทว่ากรดพิษเหล่านี้มีได้กระเด็นโดนฉินเฟิงแต่เป็นตกลงในกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์ที่อยู่ใกล้ๆสายฝนแห่งความตาย บนท้องฟ้ากระแสวังวนสีดำอันน่าหวาดหวั่นก่อตัวขึ้น ต่อมาเม็ดฝนสีดำก็เริ่มโปรยปราย แผ่นหลังของคางคกพิษเพิ่งปลดปล่อยพิษออกมาผสานไปกับฝนดำมันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ราวกับเลือดเนื้อกำลังถูกหลอมละลายพลังงานสีดำซึมเข้าไปในร่างกายของมัน ฝนแห่งความตายปกคลุมหนาแน่นราวกับพายุฟ้าคะนอง มนุษย์กลายพันธุ์ที่เหลือทั้ง8ไม่มีหนทางให้หลบเลี่ยงได้เลยส่งเสียงกรีดร้องน่าเวทนาไม่หยุด อีกด้านหนึ่งหยานชูเห็นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นมัน ability มืด แม้ว่าหยานชูจะประหลาดใจกับเรื่องทั้งหมดนี้แต่เขาก็รู้ดีว่าหากยังมัวแต่อึ้งไม่ทำอะไร ร่างเต็มวัยของมนุษย์กลายพันธุ์ในองค์กรน่ากลัวว่าคงไม่พ้นความตายท่อนเหล็กในมือเขาวาดเป็นแนวนอนกวาดผืนฟ้าจนเกิดเป็นคลื่นปั่นป่วนทันใด พละกำลังอันยิ่งใหญ่ชนิดเคลื่อนขุนเขาแหวกทะเลกวาดเอาฝนแห่งความตายปลิวไปกับสายลม